สวัสดีครับวันนี้ก็ไอ้เล่ปัก ผลผลิตยืนยันผลผลิตว่าปลูกผักกระตั้งประหยัดน้ำได้ผลจริง สำหรับเปิดไม่แต่ตาคลิปนี้ก็ไอ้ก้าวมาได้รายละเอียดได้ก็ นี่ก็ ผมไม่ท่าติดอะไรนะว่าระบบการใช้งาน แบบไม่เป็นเปลือกให้เปิดก้าวมาเลย รายละเอียด ก็ไปเลยกระตั้งตีซ่อง นี่ก็กระตั้งตีซ่องนี่ก็ใบปัก นี่เตียบกับฝ่ามือ ก็คือ นี่ระบบรากปัก อันนี้อะไรเป็นหลักฐานว่าสำหรับอนาคตว่า ปลูกกระตั้งนี้ได้ผลจริง เดี๋ยวไปเลยกระตั้งบวบ นี่ก็คงจะไม่ กี่วันก็คงจะเป็นโหลกันแล้ว อันนี้ก็กำลังจะต้มอาหารอยู่ก็เลยกระตั้งหนึ่งข้างหน้านี้ นี่ก็มีต้นผักกาดอยู่ ก็มีผักบุ้ง นี่ก็เทียบประมาณกับนิ้วของผมก็ได้ตอนก็คือตอนอันนี้ยังไม่แก่ยังถ้วยพอดีนี่กินได้ น่ากินพอดี ก็ไปเลยกระตั้งหน้าบานอีกต้องทำกระตั้ง ก็ให้เปิ่นๆก็มาเลยรายละเอียดการผลิตได้ในจองของผม ก็มีรายละเอียดอยู่ ก็เลยกระตั้งต่อไป อันนี้รุนอันนี้ก็กินไปแล้วแหละกินไปแล้วก็คือปลูกไม้ ครับปลูกผักบุ้งผักกาดจะรับกันไป ก็ยังมีกระตั้งหน้าบานเดียวไปเลย นี่ก็ ไอ้เปิดเลยแล้วก็ไอ้เปิดก้ามาเลยรายละเอียดการผลิตได้กระตั้งนี้ก็ ใส่อ่านสะดวก ก็มีก็ดีได้สิ่งเดี๋ยวผมก็ไม่อธิบายนะสำหรับคลิปนี้ก็คือ ไอ้เปิ่นก้าวมา จองของผมแล้วก็ไอ้มาเลยรายละเอียดกันอันนี้ผมก็ทำสั้นๆก่อน การนี่อะไรระบบ การวางระบบ ก็ สำหรับคลิปนี้แถวนี้นะครับนะสวัสดีครับ